เด็กผู้ชายไม่เคยเลิกเล่นของเล่น และแน่นอนของเล่นมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ รถบิ๊กไบค์ถือเป็นของเล่น เป็นชีวิต เป็นงาน เป็นความรักของพวกเราเสมอมา ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงขับผ่าน ได้เห็นใครคร่อมขี่เป็นอันต้องเหลียวมองไปสนอกสนใจ ใครมีเงินมากก็ได้ขี่รถที่ดี ที่แพง ที่หรูหราชวนหมาเห่าหอนไปนอนหลอนกอดหมอนนอนหนาวอยากออดอ้อนผู้ให้กำเนิด เพื่อจะได้เปิดซิงง่ามไข่ไหลไปคร่อมขี่รถในฝันกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา แต่ไอ้ของเล่นสองล้อยี่ห้อบิ๊กไบค์หานี่มันแปลกอยู่อย่างหนึ่ง เมื่อใดก็ตามที่นอกใจไปติดหมีมากกว่าติดล้อบอกเลยว่าได้เป็นตาท้อยามซ่อม service รับรองว่ากระเป๋าตังค์ของคุณจะถูกพิชิตเพราะค่า service แม่งแพงแรงกว่าค่าแรงของความเป็นผัวเงินไหลออกรัวๆเพราะมัวไปติดหมีไม่ดูแลรถที่ใช้ขี่รับรองว่าอับปีงามไส้แหยงกันไปอีกหลายเดือน ความรักคู่กับความใส่ใจใครบอกว่ารักรถมากกว่าเมียครั้นจะไปเถียงว่าไม่ใช่ก็จะถามกลับไปว่ามึงเคยอาบน้ำขัดขี้ไคลให้เมียไหมทำไม่ก็แสดงว่ามึงรักรถมากกว่าเมีย เหยียบน้ำนิดโดนดินหน่อย รับรองว่าตาละห้อยเพราะแม่งเอ้ยรถกูเพิ่งล้างมา อัตราความสิ้นเปลืองเกินเลยคำว่าคุ้มค่าตั้งแต่ออกจากโชว์รูมมาค่าน้ำมันก็ขึ้นอย่างเดียวไม่มีทีท่าว่าจะลงแต่ก็ยังงงว่าเอาตังค์ที่ไหนสรรหามาซื้อน้ำมันเติมใส่แต่บ่นให้ตายยังไงก็ยังขี่อยู่ดี ถ้าหากว่าพรหมลิขิตขีดเขี่ยให้เหี้ยเดินไอเราก็คงเดินเพลินอยู่ในวงล้อแห่งเสียงคำรามของปลายท่อผู้ไม่เคยทำหน้าที่เก็บเสียงตามที่มอกกำหนดหากแต่สับยกสับยกอยู่ตามแยกไฟแดงเพื่อให้แสดงพลังแห่งเครื่องยนต์กลไกที่เราหลงไหลและหลงรักมีสิ่งเดียวที่แยกออกจากเราได้ชัดๆคือเมียไม่ให้ไป รักรถมากแค่ไหนดูแลแค่นั้นสุดแต่กระเป๋าตังค์จะจัดให้ใครอยากได้โฟมล้างรถดีๆก็จัดไปคงเห็นแล้วใช่ไหมว่าของดีคราบฝุ่นเฉยๆแบบนี้แทบไม่ต้องถูเลยครับพี่ฝากให้ลองกันสักขวดดูเอาละจบบทขายของได้สักทีช่วงนี้ผมก็ช็อตเหมือนกันครับพี่เพราะรถที่มีแม่งเรียงคิวจะ service ใหญ่นี่ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาตังค์ที่ไหนไปดูแลก็คงได้โทรหาแม่อ้างว่าแมวป่วยขอให้โอนตังค์มาช่วยเอาตัวรอดไปก่อนแล้วกัน สั่งเลยส่งไวไม่ใช่อะไรเราร้อนเงิน สวัสดีครับ